อ่ะ ต่อนะคะเด็กๆ ต่อเนาะอ่ะทีนี้เรามาดู vocab อันต่อไปในหน้า 49 นั่นแหละนะคะ vocab เรื่องนี้เนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องอะไร fill in the gap นะคะให้เติมคำลงในช่องว่างอีกแล้วนะคะ vocab ก็จะว่าด้วยเรื่องของการเติมคำลงในช่องว่าง เขามีคำอะไรมาให้บ้าง มีคำแรกคือคำว่า chat sorry คำว่า save chat prepare serve แล้วก็ read แล้วก็ print แล้วก็คำว่า design save แปลว่าอะไร save ก็ตรงตัวเลยแปลว่า save หรือเก็บรักษา chat ก็คือการ chat prepare ก็คือการเตรียมต่างๆนะคะ serve ก็คือ search ก็คือการค้นหา read ก็คือการอ่าน print ก็ print out ออกมา design ก็คือการออกแบบ ทีนี้เรามาดู เขาจะให้อะไรมาบ้าง อันดับแรกเขาบอกว่า my computer won't read the DVD so I can't watch it คอมพิวเตอร์ของฉันเนี่ยไม่สามารถอ่าน DVD ได้ เพราะอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันจึงไม่สามารถมองเห็นหรือดูมันได้นะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน won't ก็คือ will not ไม่สามารถที่จะอ่านมันได้ ฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยตอบ read นะคะ ต่อมา ข้อที่ 2 เขาบอกว่า can you อะไร สังเกตทำไมถึงตอบ print ดูคำไหน คำว่า document ค่ะ document แปลว่าเอกสาร ฉะนั้นต้องคู่กับ print นะคะ คู่กับ print Can you print the document and leave it on my desk? คุณช่วยปริ้นเอกสารนั้นนะคะ เอามาให้ฉันน่ะได้ไหมนะคะ ต่อมาข้อ 3 Don't forget to จุดจุด the file before you switch off the computer. Don't forget แปลว่าอะไร อย่าอะไร อย่าลืมที่จะไฟล์ก่อนที่คุณจะปิดคอมพิวเตอร์นะ ฉะนั้นไฟล์ในที่นี้ก็คือเอกสาร เราจะต้องทำอะไรก่อนที่เราจะปิด พิมพ์งานเสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บ นักเรียนอยู่ดีๆ ปิดไปเลยได้ไหม ก็ไม่ได้ เราจะต้องมีการอะไรเอกสารก่อน เซฟเอกสารก่อนเพื่อไม่ให้เอกสารที่เราทำเนี่ยมันสูญเปล่านะคะ ฉะนั้นอันนี้จะต้องตอบ save นะคะ ต่อมา อันต่อไป ข้อต่อไปข้อ 4 My brother and I สังเกตข้อสอบมันจะออกแบบนี้บ่อย My brother and I brother อาจจะแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ ในที่นี้ครูจะบอกว่าพี่ชายแล้วกัน My brother and I พี่ชายของฉันและใครและตัวของฉันเองเนี่ยค่ะ The nest every evening พี่ชายของฉันและฉันเนี่ยมักจะทำอะไรกับ the net every evening ทุกๆเย็นเลยนะคะ ก็มักจะทำอะไรอินเทอร์เน็ตเราสามารถเป็นอะไรให้มันได้ไหม ออกแบบได้ไหม ก็ไม่น่าได้เนาะนะคะ เราไม่ใช่คนออกแบบก็น่าจะใช้คำว่า surf ที่แปลว่าค้นหานะคะ ค้นหาข้อมูล ต่อมาข้อ 5 They จุดๆ online in the evening อันนี้ตอบแชท ก็คือพวกเราเนี่ยจะแชทออนไลน์กันในตอนเย็นนะคะ ในตอนเย็น evening เติม s แสดงว่าอะไร ทุกๆอะไร ทุกๆเย็นนะคะ ทุกๆเย็น อ่ะต่อเนาะ ต่อมา Raleigh is going to evening classes to learn how to design website. Raleigh เนี่ยมักจะไปเรียนอะไรคะ ไปเรียนการออกแบบนะคะ คลาสเรียนของเธอเนี่ยตอนเย็น คลาสเรียนของเธอทำอะไร คือการดีไซน์ก็คือการออกแบบเว็บไซต์ การเขียนเว็บไซต์ต่างๆ ต่อมาข้อต่อไปข้อ 7 Sam has to prepare a PowerPoint presentation for meeting at work. Sam เนี่ยกำลังเตรียม PowerPoint งานนำเสนอ PowerPoint ของเขาเนี่ยสำหรับการประชุมงานของเขานะคะ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของ vocab ต่างๆ จะมีการสังเกตถ้าการทำข้อสอบแบบ vocab เนี่ยง่ายๆก็คือให้สังเกตว่าควรจะเอาอะไร มีการเรียบเรียงเนื้อหาที่เขาให้มานะคะ แล้วก็เลือกคำที่มันเหมาะสมที่เรียนคิดว่ามันสามารถเข้ากันได้ที่สุดออกมาเติมใส่นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากหรอกนะ